私は兄ちゃん、あいこどうして
อ๋อ Just start here.
スター ト
You go to state.
スター ト
You go to state.
โอ้เตะ เตะ
And you turn left here. You must see.
โอ้
You see red bus.
เลบัสเลบัส
Yeah. Yeah. You keep going to the way. Yeah.
เลบัส
And 20 minutes
20 โอเค
do the
どうぞでโอเค 20 minutes どうぞでどうぞでありがとうありがとう
Yeah. Yeah. Welcome to Thailand.
どうぞで。
เจ๊ ทำไมมันทั้งเหม็นทั้งเปรี้ยวอย่างนี้อะ ไอติมหมดอายุเหรอ ทำไมคนขายทำแบบนี้อะ ฉันไม่ยอม
ไอศครีมไหมคะ สดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ
ไม่ต้องไปซื้อไอติมร้านนี้นะคะ
เพราะอะไรถึงซื้อไม่ได้ครับ
ก็เพราะว่าไอติมร้านเนี้ยมันหมดอายุยังไงล่ะคะ เวลากินเข้าไปมันจะรู้สึกทั้งเปรี้ยวแล้วก็เหม็น นี่เธอก็รู้อยู่แล้วว่าไอติมมันหมดอายุแล้วอะ แล้วเธอจะมาขายให้ลูกค้าทำไม
พี่ๆคะ พี่ๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ ไอศครีมหนูเพิ่งรับมาจากโรงงานเมื่อเช้าเองค่ะ มันจะเหม็นมันจะเปรี้ยวได้ยังไงคะพี่
แต่ว่ากลิ่นมันเหม็นมากเลยนะน้องพี่ว่าเนี่ยมันจะหมดอายุแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ เมื่อเช้าบิวกับชาวต่างชาติเนี่ยมันซื้อไอติม มันทั้งมีกลิ่นเหม็นแล้วก็เปรี้ยวด้วยอ่ะ
ใช่ไอศครีมเมืองไทยตัวนี้แย่มากๆเลยนะครับ
นี่บิวกับนักท่องเที่ยวคนนี้มาซื้อไอติมร้านเราตั้งแต่เมื่อไหร่
แกไม่ต้องพูดมากลำพังแค่3 คนเนี่ยก็สามารถเอาผิดแกได้ละ
Get out!
ทำแค่นี้มันไม่สะใจหรอก ต้องแบบนี้ ถึงจะสะใจ
นี่บิว ฉันไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจอ่ะ เธอถึงได้พาคนอื่นมารุมทำร้ายฉันแบบนี้อ่ะบิว
ไปทำอะไรให้ใครเขาหมั่นไส้เนี่ยยังไม่รู้ตัวอีก นี่ ฉันเพิ่งไปซื้อ iPhone 14 มาอวดเพื่อนในมหาลัยยังไม่ถึงอาทิตย์เลยแกก็ไปซื้อ iPhone 15 มาหักหน้าฉันอะอ๋อแล้วนี่ รองเท้ากีฬาของแกเนี่ยมันยี่ห้อทั้งดีแล้วก็แพงกว่าฉันตั้งเยอะอะ ยิ่งพูดแล้วก็ยิ่งหมั่นไส้ ทีหลังเนี่ยไม่ต้องมาขายมันละไอติมเนี่ยมันเน่า
นี่หนู หนูทำแบบเนี้ย เท่ากับหักหน้าลูกสาวฉันต่อหน้าเพื่อนๆนะหนูรู้ไหม
นี่ เมื่อเช้าคุณยังเป็นชาวต่างชาติมาถามทางฉันอยู่เลย อย่าบอกนะ นี่คุณหลอกฉันเหรอ
อุ๊ย
เดี๋ยวน้องลุกขึ้นก่อนนะ ลุกขึ้นก่อน เดี๋ยวพวกเราจะชิมให้เองว่ามันหมดอายุจริงหรือเปล่า
ทุกคน อย่าไปเชื่อมันนะ อีเนี่ยมันตอแหลกว่าหนูอีก
ผมลองชิมดูแล้วเนี่ย ก็ยังหวานปกติเหมือนเดิมนี่
ใช่ ยังไม่หมดอายุจริงๆด้วย เมื่อกี้พี่ก็เกือบจะเข้าใจน้องผิดแล้วอะ พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทำเสื้อน้องเลอะหมดเลยอะ แล้วฉันว่า พวกคุณ ก็ควรที่จะขอโทษแล้วก็ชดใช้ให้กับเขาด้วยนะคะ
แล้วพี่เนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาสอนพวกเราสองพ่อลูกด้วย
ก็เพราะว่าฉันเรียนจบกฎหมาย แล้วฉันก็ดำรงตำแหน่ง อัยการ และฉันก็ขอตัดสินคดีนี้ว่าพวกคุณสองคนพ่อลูกร่วมกันหลอกลวงอัยการ และได้ทำร้ายร่างกายของน้องปุยฝ้ายรวมถึงก่อให้เกิดทรัพย์สินของน้องปุยฝ้ายเสียหาย
ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เดี๋ยวผมมาเป็นพยานให้คดีนี้นะครับ
พ่อ ทำไมเราต้องกลัวอัยการคนนี้ด้วยอ่ะ
นี่ลูก ที่มหาลัยไม่ได้สอนเหรอเขาเป็นอัยการสูงสุดเลยนะ คุณอัยการครับ พวกผมสองคนพ่อลูกต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณอัยการอย่าถือสาลูกสาวผมเลยนะครับเขายังเล็กอยู่ยังเรียนอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับ เอาเป็นว่าเราสองคนพ่อลูกยอมรับผิดแล้วก็ จะให้เราไปชดใช้ค่าเสียหายหรือว่าที่ไหนเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวพวกเราจะรับผิดชอบเองทั้งหมดครับ
หลังจากที่ฉันได้ประเมินสถานการณ์นี้แล้ว ฉันคิดว่า ค่าเสียหาย บวกกับค่าทำขวัญ รวมถึง ค่าเสียเวลา รวมๆกันแล้วก็ประมาณ 10,000 บาท
ฮะ 10,000 โมโห โมโห
ไปไหนอะ
อีลูกสารเลว หลอกพ่อว่าโดนเพื่อนรังแกแล้วเป็นไง ไอ้นะ แล้วตอนนี้เป็นไงฮะพ่อเสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าไอ้ลูกชั่วอันนี้
คุณพี่คะ ต้องขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือหนูไว้
หลายยัง
พอแล้ว
หลายยัง
ตูดลายแล้ว
เออ